สวัสดีจ้า สำหรับ 1 ตุลาคม 65 นะคะ เลขปู่ยอดต่องวดเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นเข้า 03 เนาะ งวดที่แล้ว เอางวดนี้เฮามาฟังกันเนาะจ้า 845 เลขสามตัวเนาะจ้า เลขสองตัวก็มี 84 45 85 นะคะ มีสามหางนะคะ เลขปู่ยอด 84 45 85 นะคะ เลขสามตัวกับ 845 นะคะ ต่อไปนะคะ แอดใบหอมวัดดวงสองตัวบน 91 94 96 97 เนาะจ้า สองตัวล่าง 11 17 18 19 นะคะ 1 ตุลาคม 65 เนาะจ้าเนาะ อันนี้วัดดวงนะคะ สองตัวบนและสองตัวล่างเนาะ ต่อไปนะคะ ไอ้ไข่ให้โชค เลขท้ายสองตัวนะคะ มีอยู่สามหางนะคะ สำหรับไอ้ไข่ให้โชคนะคะ สองตัวก็มี 58 59 79 นะคะ อันนี้งวด 1 ตุลาคม 65 เนาะจ้ะเนาะ สำหรับไอ้ไข่ให้โชค เลขท้ายสองตัวนะคะ 58 59 79 นะคะ แม่ไก่ทวนเนาะค่ะเนาะ 58 59 79 มักตัวใดก็จัดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต่อไปคู่โต๊ดบนนะคะ สำหรับวันที่ 1 ตุลาคม 65 มีตัวใดแน่ มีสองหางสำหรับคู่โต๊ดบนเนาะจ้ะเนาะ คู่โต๊ดบน มี 95 กับ 96 สองหางนะคะ มักซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อบนซื้อล่างแล้วแต่ผู้ซื้อเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ 95 กับ 96 เนาะ 95 96 เลขท้ายสองตัวเนาะ มีสองหาง สำหรับคู่โต๊ดบนนะคะ ไทยแลนด์นะคะ 7383 นะคะ สามตัวมี 573 583 973 983 นะคะ สำหรับแอดไทยแลนด์นะ เลขสองตัวก็มี 73 กับ 83 เนาะจ้า เลขสามตัวก็มีอยู่สี่หางนะคะ ต่อไปอีกใบหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แอดคนจะรวยช่วยไม่ได้นี่ แล้วเน้นเด่นบนล่าง บน 9 ล่าง 4 นะคะ อันนี้เน้นฟรีนะคะ ต่อไปภริดาบุญนี้บารมีปู่นะคะ 40 นะคะ ฟัน 4 แล้วเน้น 40 เนาะจ้ะ เลขสองตัวกับ 40 43 03 อ้าว 03 ไม่อีกตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ เลขสามตัวแล้ว 403 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้าเด้อ